เปิดฉากมาที่โรงเรียนมัธยมเซ็นทรัลไฮสคูล 20 ปีก่อนณห้องล็อกเกอร์ชาย บ๊อบสโตนตัวเอกของเรื่องกำลังอาบน้ำอยู่ ก็ได้มีกลุ่มเด็กเกเรที่มีหัวโจกชื่อเทเวอร์ มาแกล้งจับโยนออกมาที่สนามบาสโรงเรียนในขณะแก้ผ้า ในระหว่างนั้นครูใหญ่กำลังประกาศรายชื่อนักเรียนยอดเยี่ยมแห่งปี ก็คือเควินตัวเอกของเรื่องอีกคน เควินซึ่งเห็นบ๊อบโดนแกล้ง ก็ได้ถอดเสื้อคลุมตัวเก่งของเขายื่นให้กับบ๊อบ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวจากบ๊อบอีกเลย ตัดมาที่ปัจจุบัน เควินได้ทำงานเป็นพนักงานตรวจสอบบัญชีบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อนร่วมงานของเควินก็ได้เข้ามาบอกว่า อีธานคนที่เคยเป็นผู้ช่วยเก่าของนายกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วชวนเควินทานมื้อเที่ยงเลี้ยงฉลองที่อีธานได้เลื่อนตำแหน่ง ก่อนที่เควินจะไล่เพื่อนร่วมงานคนนั้นให้ไปพ้นหน้า ตัดภาพมาที่ร้านอาหาร แม็กกี้แฟนของเควินได้ชวนเควินไปงานเลี้ยงรุ่นสมัยมัธยม ก่อนที่เควินจะปฏิเสธที่จะไป เพราะไม่อยากมานั่งคอยตอบคำถามว่าทำงานอะไรอยู่ เพราะชีวิตของเควินตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดี ตัดมาฉากที่ทำงาน เควินกำลังนั่งเล่น Facebook อยู่ ก็มีคนชื่อบ๊อบสโตน add มาเป็นเพื่อน เควินเขาก็เลยกดเข้ามาดูที่โปรไฟล์ แล้วเห็นว่าเป็นเพื่อนเคยเรียนรุ่นเดียวกันที่เดียวกันมาก่อน เลยรับ add ทันใดนั้น แม็กกี้ก็ได้โทรเข้ามา เรื่องอยากให้เควินไปพบนักจิตวิทยาด้วยกัน เนื่องจากเธอเห็นว่าช่วงนี้ เควินเขาดูเครียดผิดปกติ และมันทำให้ทะเลาะกันบ่อย ในระหว่างที่แม็กกี้กำลังอยู่ในสาย บ๊อบก็ได้ส่งข้อความมาว่า เขาเข้าเมืองมาเพื่อจะมารอร่วมงานเลี้ยงรุ่นในวันพรุ่งนี้ ก็เลยจะชวนกินเบียร์กันวันนี้ก่อน เควินเขาก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร บ๊อบเลยบอกว่าชื่อเก่าก็คือร็อบบี้วิลริก เควินเลยจำได้ นัดเวลาตอน6 โมงเย็นกินเบียร์กัน เควินเลยตอบตกลง แล้วบอกกับแม็กกี้ว่าวันนี้เขามีนัดแล้ว แม็กกี้เธอก็ได้ถามว่ามีนัดกับใคร เควินเลยบอกว่ามีนัดกับบ๊อบสโตน แม็กกี้เธอก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร เควินเลยบอกว่าบ๊อบสโตนเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเรา สมัยมัธยม คนที่เคยโดนจับโยนที่โรงยิมในขณะแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ แม็กกี้เธอก็อ๋อจำได้แล้ว เควินเขาก็ถามต่อว่าจะให้ยกเลิกนัดบ๊อบไหม แม็กกี้เธอเลยบอกว่าไม่เป็นไร ตัดฉากมาที่ตอนเลิกงาน เควินเขาก็ได้มาที่ร้านเหล้าตามนัด บ๊อบก็ได้มาแตะไหล่ เควินเขาก็ดูตกใจเพราะบ๊อบเปลี่ยนไปเยอะมาก จากหนุ่มอ้วนตุ้ยนุ้ยเปลี่ยนเป็นหนุ่มกล้ามปูซิกแพค ทั้งคู่ก็ได้มานั่งกินเบียร์พูดคุยกัน เควินเขาก็ได้ถามบ๊อบว่านายทำยังไงถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ บ๊อบเขาก็บอกว่าเขาออกกำลังกายวันละ6 ชั่วโมง เป็นระยะเวลา 20 ปี แล้วก็พูดคุยกันตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนาน ก่อนที่บ๊อบจะไปเอาเหล้ามาเพิ่ม แล้วก็มีพวกอันธพาลมาแย่งเก้าอี้ที่บ๊อบนั่ง เควินเขาก็ไม่ยอม จึงเกิดการโต้เถียงกัน ก่อนที่บ๊อบจะมาแทรก พวกอันธพาลกลุ่มเดียวกันกับที่มาแย่งเก้าอี้ ก็โชว์ปืนขู่ แต่บ๊อบเขาก็ไม่กลัว จึงมีการชกต่อยกัน แต่บ๊อบก็อัดพวกมันซะเละก่อนที่จะพากันออกมาจากร้าน และพากันขี่มอไซค์ไปโรงเรียนเก่าสมัยมัธยม เพื่อรำลึกความหลังกัน พวกเขาก็พากันเดินมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับตู้ถ้วยรางวัลของเควิน สมัยมัธยมที่ยังเป็นหนุ่มฮอต แต่เควินพอเขาเห็นตู้เข้า เขาก็รู้สึกนอย เพราะชีวิตปัจจุบันของเขามันไม่ได้ดี เมื่อสมัยตอนเป็นวัยรุ่นสมัยมัธยม ก่อนที่บ๊อบจะพูดให้กำลังใจ ท่าตีลังกาหลังของนายสมัยก่อนมันสุดยอดมาก ทำให้ดูอีกสักครั้งได้ไหม เควินเขาก็ไม่ค่อยอยากทำ แต่บ๊อบเขาก็อวย จนเควินยอมทำให้ดู แต่พอเควินเขาลองทำจริงๆ กลับล้มไม่เป็นท่า บ๊อบเขาก็เลยมาส่งเควินที่บ้าน แต่บ๊อบเขาก็ไม่ยอมกลับ บอกเควินว่าให้ช่วยดูบัญชีเงินเดือนให้หน่อย เควินเขาก็ดูให้ แล้วบอกว่าเหมือนจะเป็นบัญชีปลอมที่ทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เว็บประมูลอะไรสักอย่าง พอบ๊อบเขารู้ก็แกล้งปัดน้ำหกใส่คอม แล้วขอนอนค้างที่บ้านเควิน เควินก็ได้หาชุดนอนมาให้บ๊อบ แล้วก็ได้บอกฝันดีบ๊อบ ตัดมาที่เช้าวันถัดมา เควินเขาก็กำลังจะไปทำงาน ก็เดินมาดูบ๊อบ เห็นบ๊อบกำลังนอนหลับอยู่ ก่อนที่จะมีคนมาเคาะประตูเรียก พอเควินเขาเปิดประตู ก็เจอกับบุคคลแปลกหน้า3คน ซึ่งคนเหล่านั้นก็ได้ชูรูปบ๊อบขึ้นมา แล้วถามเควินว่ารู้จักคนในรูปไหม ก่อนที่เควินจะบอกไปว่าบ๊อบนอนอยู่ที่โซฟา คนเหล่านั้นก็พากันบุกเข้าไปในบ้าน ไปที่โซฟา แต่ก็ไม่เจออะไร พอบ๊อบได้หนีออกไปแล้ว เควินเขาก็ดูตกใจ ก่อนที่จะถามออกไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าแฮร์ริสที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้า ก็ได้บอกว่าบ๊อบเพื่อนของคุณเป็นฆาตกร และมีข้อมูลสำคัญของชาติที่จะนำไปขายให้กับศัตรู เควินเขาก็รีบปฏิเสธ บอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนของผม แฮร์ริสเธอก็ไม่เชื่อ และตามเควินมาที่ทำงานด้วย ขณะที่อยู่ที่ทำงานบ๊อบก็ได้ติดต่อเข้ามา แล้วบอกว่าเขาอยู่ที่บันไดหนีไฟ เพื่อจะหลอกให้พวกของแฮร์ริสออกจากห้อง พอพวกของแฮร์ริสออกไปบ๊อบเขาก็ได้เข้ามา แล้วบอกเควินว่าตัวเขาเองเป็น CIA แล้วกดเรียก Uber มารับ และขอเน็กไทของเควินเอามาจุดไฟเพื่อให้สัญญาณไฟไหม้ดัง ก่อนที่เควินจะหนีออกจากห้องไปเรียกคนมาช่วย แต่บ๊อบก็จับเควินไปด้วย ก่อนที่กลุ่มของแฮร์ริสจะมาเจอตัวเข้า และเกิดการยิงปะทะกัน บ๊อบจัดการบู๊แหลกอัดคนของแฮร์ริสจนหมอบ ก่อนที่จะมีอีกคนเอาสายไฟมารัดคอบ๊อบ เควินซึ่งกำลังคลานหนีอยู่ ก็เจอปืนตกอยู่ตรงหน้า คนของแฮร์ริสก็เข้ามาแย่งปืนกับเควิน จนปืนเกิดลั่นเฉี่ยวหูคนที่กำลังรัดคอบ๊อบอยู่ จนมือที่กำลังรัดคอบ๊อบหลุดออก บ๊อบก็สวนคนของแฮร์ริสจนหมอบ แล้วเข้ามาช่วยเควินอีกที ก่อนที่จะเก็บปืนและพากันหนีไป แต่พวกของแฮร์ริสก็ได้มาล้อมไว้ ก่อนที่สัญญาณไฟไหม้จะดัง แล้วมีละอองน้ำพุ่งออกมา บ๊อบก็ได้โยนระเบิดแสงใส่พวกของแฮร์ริส ก่อนที่จะยิงกระจก แล้วเข็นรถเข็นที่มีเควินนั่งอยู่ พุ่งชนกระจกออกมาจากตึก ตกลงมาที่ตุ๊กตาเป่าลมลิงยักษ์ คนขับอูเบอร์ก็ได้มาพอดี ก่อนตกใจเสียงปืนและวิ่งหนีไป บ๊อบกับเควินจึงรีบขึ้นรถหลบหนีมาที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง เพื่อเอา GPS ของรถที่ขับมาออก และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่า คู่หูของเขาถูกลอบฆ่า และบ๊อบเป็นคนที่ถูกใส่ร้ายว่าฆ่าคู่หู และขโมยรหัสเข้าดาวเทียมไป ก่อนที่จะมีตัวร้ายขี่มอไซค์มาไล่ล่าบ๊อบ ช่วงที่บ๊อบกำลังต่อสู้อยู่ เควินก็ได้อาศัยจังหวะนั้นขี่มอไซค์หนีไป ก่อนที่จะโทรศัพท์ไปหาแม็กกี้ว่าไม่ต้องกลับเข้าบ้าน ให้ไปหานักจิตวิทยาเลย เดี๋ยวเขาจะตามไป ก่อนที่เควินจะโดนพวกของแฮร์ริสจับตัวไปได้ ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่บนรถ แฮร์ริสก็ได้บอกว่า จริงๆแล้วบ๊อบนี่แหละที่เป็นคนฆ่าคู่หู เพื่อขโมยรหัสเข้าดาวเทียมสอดแนม ที่เราจับคุณมาเพื่อจะขอให้คุณทำภารกิจให้กับเรา โดยที่เราจะให้เครื่องส่งสัญญาณไว้ เวลาที่คุณเจอตัวบ๊อบแล้ว ให้คุณกดที่เครื่องนี้ เราจะนำกำลังเข้าจับกุมบ๊อบทันที แฮร์ริสก็ได้ปล่อยตัวเควิน หลังจากนั้นเควินก็ได้มาพบนักจิตวิทยาตามนัดที่ให้ไว้กับแม็กกี้ภรรยาของตน ก่อนที่เควินเขาจะตกใจ เพราะหมอที่นัดไว้กลับเป็นบ๊อบ เควินจะชวนแม็กกี้กลับทันที แต่แม็กกี้ก็ได้บอกให้อยู่ก่อน เควินเขาก็เลยต้องตามน้าไปก่อน บ๊อบก็ได้แกล้งแสดงเป็นนักจิตวิทยา โดยให้เควินเล่นเกม โดยบ๊อบจะเล่นเป็นภรรยาของเควิน และให้เควินรับบทเป็นสามี โดยบ๊อบเขาก็แกล้งตบหน้าเควิน จนเควินโกรธเผลอตบหน้าบ๊อบกลับ ทำให้แม็กกี้เธอไม่พอใจ เพราะเหมือนเควินกำลังทำร้ายตัวเธอ ก็เลยเดินหนีออกจากห้องไป เควินกับบ๊อบก็ได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัว เควินบอกว่าจะกดที่เครื่องส่งสัญญาณให้พวกของแฮร์ริสมาจับตัวบ๊อบไป ก่อนที่บ๊อบจะห้ามไว้ เควินเลยถามบ๊อบว่านายเป็นคนเอารหัสเข้าสัญญาณดาวเทียมไปใช่ไหม บ๊อบเขาก็ได้ปฏิเสธ แล้วบอกว่าที่ให้นายช่วยเข้าเว็บประมูล เพราะจะได้ดูรายชื่อคนที่ประมูลชนะ จะได้รู้สถานที่นัดส่งของ พยายามบอกให้เควินเชื่อใจ เควินเลยยอมใจอ่อน แต่เนื่องจากการจะหาเลขธุรกรรมจากต่างประเทศได้ ต้องเป็นนายธนาคารจากต่างประเทศโดยตรง ซึ่งต้องพึ่งเทเวอร์ เพื่อนเก่าสมัยมัธยมคนที่เคยแกล้งบ๊อบ บ๊อบกับเควินก็เลยต้องจำใจไปขอความช่วยเหลือจากเทเวอร์ เอาหมายเลขบัญชีต่างประเทศไปให้ เพื่อให้เทเวอร์สืบค้นหมายเลขธุรกรรมการซื้อขาย เทเวอร์ก็ทำการสืบค้นให้ แต่ก่อนที่บ๊อบกับเควินจะกลับ เทเวอร์ก็ได้แกล้งมาขอโทษบ๊อบ ถึงเรื่องราวในอดีต ก่อนที่เขาจะด่าและพูดจาดูถูกบ๊อบเหมือนเดิม และทั้งคู่ก็พากันเดินออกมาจากที่ทำงานของเทเวอร์ เควินบอกกับบ๊อบว่า เขาบอกกับแฮร์ริสแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน พอแฮร์ริสขู่ว่าจะจัดการกับแม็กกี้ ก่อนที่บ๊อบจะถูกจับตัวไปที่เซฟเฮาส์ของ CIA ขณะที่แฮร์ริสจะทำการสอบสวนบ๊อบ เควินที่ถูกจับแยกไปอีกห้องหนึ่งคนเดียว ก็ได้ทำการบุกมาช่วยบ๊อบ แล้วจับแฮร์ริสล็อกไว้กับโต๊ะ ก่อนที่จะช่วยกันต่อสู้กับพวกเจ้าหน้าที่ CIA ที่บุกเข้ามา บ๊อบก็ได้ล่อพวกเจ้าหน้าที่ CIA ไปอีกทางหนึ่ง เพื่อให้เควินเปิดประตูทางออก แต่ก็มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งมาดักไว้ แล้วใช้ปืนขู่ และบอกว่าบัตรเปิดประตูอยู่ที่เขา ก่อนที่บ๊อบจะเข้ามาจัดการกับเจ้าหน้าที่คนนั้น แล้วพากันหนีขึ้นรถออกมาได้ และเอารหัสที่ได้มาทำการสืบค้นสถานที่ ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาจะไปคือบอสตัน ซึ่งการจะไปบอสตันได้ทัน พวกเขาจำเป็นจะต้องขโมยเครื่องบินที่สนามบินเอกชนแห่งหนึ่ง พอมาถึงที่สนามบิน เควินก็ได้แกล้งไปชวนคุยกับเจ้าหน้าที่ในสนามบิน เพื่อให้บ๊อบสามารถที่จะแอบเข้าไปขโมยเครื่องบินออกมาได้ แล้วพวกเขาก็บินไปที่บอสตันด้วยกัน ตัดมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในบอสตัน บ๊อบกับเควินเขาก็ได้แยกกัน โดยบ๊อบจะลงไปที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน แล้วให้เควินรออยู่ด้านบน ขณะที่เควินกำลังรออยู่ที่ด้านบนก็ได้เจอกับแฮร์ริสที่ขับรถเข้ามา ทำให้เควินเข้าใจผิดคิดว่าแฮร์ริสเป็นตัวร้าย จึงจะลงไปลานจอดรถชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะบอกความจริงกับบ๊อบ แต่บ๊อบกลับยิงเควินจนล้มลงไป ในขณะที่บ๊อบกำลังปลอมตัวเพื่อทำการซื้อขายรหัสเข้าดาวเทียม ฟิลคู่หูเก่าบ๊อบก็ได้โผล่ออกมา และบอกว่าเขามีรหัสเข้าดาวเทียมที่เป็นของจริง ตัวร้ายซึ่งไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น ก็ได้ให้ทั้งบ๊อบและฟิลส่งแฟลชไดรฟ์มาทั้งคู่ พวกเขาก็เลยโยนมันลงบนพื้น ก่อนที่แฮร์ริสจะโผล่ออกมาเพื่อจับกุม จึงทำให้เกิดการยิงปะทะกันในช่วงเวลานั้น เควินที่ฟื้นขึ้นมาแล้ว พอบ๊อบไม่ได้ยิงเข้าจุดสำคัญ เพียงแต่ยิงเฉี่ยวๆบริเวณคอ ก็ได้เห็นแฟลชไดรฟ์ตกอยู่ตรงพื้น จึงรีบวิ่งไปเก็บ แล้วทำการหนีออกมาจากลานจอดรถชั้นใต้ดิน วิ่งมาอยู่บนสะพาน บ๊อบกับฟิลก็ได้มาดักหน้าดักหลัง และพูดหว่านล้อมเพื่อจะเอาแฟลชไดรฟ์ก่อนที่จะเกิดการยิงปะทะกัน จนปืนหลุดมือกันทั้งคู่ และเข้าต่อสู้กัน เควินที่เห็นปืนตกอยู่ ก็ได้เข้าไปเก็บปืน และยิงไปที่ก้นของบ๊อบ พอบ๊อบกำลังรัดคอฟิลจนขาดอากาศหายใจอยู่ จึงทำให้ฟิลสามารถอัดบ๊อบคืนจนล้มลงไปได้ ฟิลขอให้เควินส่งปืนให้เขา แต่เควินไม่ไว้ใจ เลยจะยิงป้องกันตัว แต่กระสุนดันหมด เลยเขวี้ยงปืนใส่ฟิลแทน ฟิลเขาก็รับปืนได้ ก็เลยทำการใส่กระสุน ก่อนที่จะเปิดเผยความจริงว่า ตัวเองเป็นคนที่ขโมยรหัสเข้าดาวเทียมเอง และวางแผนให้ตัวเองถูกบ๊อบฆ่าตาย ก็เพื่อให้บ๊อบติดคุก ก่อนที่เควินจะทำการตีลังกาหลังแล้วล้มหน้าทิ่ม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้บ๊อบจัดการฟิล กระชากคอหอยแล้วดันฟิลตกลงไปในน้ำ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปงานคืนสู่เหย้าโรงเรียนเก่า ด้วยเฮลิคอปเตอร์ พวกเขาก็ได้เดินเข้ามาในงาน ขณะนั้นในงานกำลังประกาศผลโหวตราชาและราชินีคืนสู่เหย้าในปีนี้ ผู้ประกาศก็ได้ประกาศรายชื่อบ๊อบ ให้เป็นราชาคืนสู่เหย้าในปีนี้ เทเวอร์ก็ได้เข้ามาล้อเลียนและผลักอกบ๊อบ บ๊อบเลยอัดหมัดเข้าเบ้าหน้ามันไปหนึ่งที ถึงกับสลบเหมือด หลังจากนั้นบ๊อบก็ได้เดินขึ้นเวที และพูดแสดงความในใจเรื่องในอดีตว่า ถึงวันนั้นเพื่อนๆทุกๆคน จะหัวเราะหรือดูถูกในวันที่เขาโดนกลั่นแกล้ง แต่ไม่เป็นไร เพราะในวันนี้ผมมีเพื่อนสนิทคือเควิน ที่สอนกันให้คุณค่าในตัวเอง และยอมรับที่จะเป็นตัวของตัวเอง พอพูดจบ บ๊อบก็ถอดเสื้อผ้าออก แล้วโยนทิ้งไป ดาร่าคนที่บ๊อบเคยแอบชอบ ก็ได้เข้ามาทักบ๊อบ ถามว่าจำเธอได้ไหม บ๊อบก็บอกว่าจำได้ ยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ก่อนที่จะถอดแว่นของดาร่าออก แล้วดึงเธอเข้ามาจูบ แล้วหลังจากนั้นทุกคนในงานเลี้ยงรุ่นก็ร่วมสนุกกันในงานอย่างมีความสุข ตัดมาที่ฉากต่อมา แม็กกี้เธอก็ได้ท้องแล้ว เธอเดินมาส่งเควินที่หน้าบ้าน เพื่อส่งเควินของเราไปทำงานเป็น CIA กับบ๊อบ บ๊อบเขาก็ได้เอาเสื้อคลุมที่มีชื่อฉายาของเควินมาคืนให้ เควินเขาก็ดีใจ เพราะไม่ได้เห็นมันมานานแล้ว ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถออกไป แล้วหนังก็จบลง